สวัสดีค่ะ วันนี้ก็คือมีตัว Merida ตัวใหม่เข้ามานะคะ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าศูนย์ นะ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าศูนย์ นะคะ เป็นสินค้าใหม่มากนะ เป็นสินค้ามือสองแต่ใหม่มากๆเลย สภาพนางฟ้ามากๆเลยนะคะ หน้าพางหน้ากว้างของสายพานจะอยู่ที่ สี่สิบแปด เซนนะคะ เห็นไหม หน้าสายพานใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีตัวสปริงถึง แปด จุดเลยนะคะ ฝั่งนี้ สี่ จุด ฝั่งนู้นอีก สี่ จุด รองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเลยนะคะ มีปรับระดับความชันได้ แล้วก็ speed ตรงตรงมือได้นะคะ speed ที่มือได้นะ ฟังเพลงได้นะคะ มี safety ให้ ดูนะคะ ตัวนี้น้ำมันจักร น้ำมันนะ น้ำมันหยอดแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะคะ คือคือใหม่มากนี่ ฟิล์ม ฟิล์มยังไม่ได้ลอกออกเลยนะคะ เห็นไหม ทั้งตัวล่างตัวบนนะคะ ยังแทบไม่ได้ลอกออกเลย คือแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะคะพี่ เครื่องใหม่จะอยู่ที่หมื่นแปดหมื่นเก้าเลยนะคะ สวยงามมากตัวนี้ พับเก็บง่ายด้วยนะคะ มีล้อเลื่อนได้สะดวกมากๆเลย สนใจเข้ามาดูสินค้าที่ร้านได้นะ ตอนนี้ก็จะเหลือตัว เอ่อ ที แปดสองศูนย์ นะคะ Tempo ที แปดสองศูนย์ นะ แล้วก็ตัว เอ่อ United สามแปดศูนย์ นะคะ ที ยู สามแปดศูนย์ แล้วก็ Fitech อาร์ ห้าร้อย นะคะ ตอนนี้เหลือ Fitech อาร์ ห้าร้อย ที ยู สามแปดศูนย์ นะคะ แล้วก็ เอ่อ Tempo ที แปดสอง นะคะ ตัวใหม่มาก็ตัวนี้ก็จะเป็น Merida เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าศูนย์ นะคะ สินค้าก็จะเหลือตอนนี้ สี่ ตัวนะ แต่ตัวนี้มาใหม่มากเลย ก็คือสินค้าใหม่มากๆ โลใหม่แล้วว่า คือเป็นของคนมีอายุเนาะ เขาแทบจะไม่ได้ใช้ เขาก็เลยเอามาฝากขายนะคะ ท่านใดสนใจก็เข้ามาดูสินค้าที่ร้านได้นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง ห้า นะคะ ตัวนี้พับเก็บง่ายเหมือนกันนะ พับเก็บได้เหมือนอย่างตัวนู้นเลยนะ นี่นะ สวยมาก อันนี้มาใหม่ รองรับได้น้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเลย สวยงามมากๆเลย เข้ามาลองวิ่งดูได้นะคะ นิ่มมาก ปรับระดับความชันได้สูงมากๆเลยนะคะตัวนี้ เข้ามาดูสินค้าที่ร้านได้นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง ห้า สวัสดีค่ะ